สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องแหล่งจ่ายไฟปรับค่าได้ของยี่ห้อ KUAIQU รุ่น SPPS สามศูนย์ห้า D สองสามสอง นะครับ รุ่นนี้สามารถจ่ายแรงดันได้ ศูนย์ถึงสามสิบ โวลต์ ห้า แอมป์ มีจอ แอล อี ดี แบบสี สี่ หลักนะครับ รุ่นนี้สามารถต่อสาย USB ไปที่คอมพิวเตอร์ได้ เมื่อกดปุ่มเชื่อมต่อบนโปรแกรมแล้ว คอมพิวเตอร์จะสามารถสั่งการแหล่งจ่ายไฟตัวนี้ได้อ่านะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ เราจะต้องขอไปทางผู้ผลิตอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้กดยืนยันการรับสินค้าแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องที่ได้มาบ้างนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือว่าได้ตัวเครื่องมาเนาะ แล้วทีนี้นะครับ เราก็จะได้สายไฟ เอ ซี นะครับ อ่า ก็คือเป็นแบบนี้เลยเหมือนเดิมนะครับ เขาเนี่ยก็จะให้มาเป็นแบบสองขานะ เป็นสายไฟที่ไม่มีขากราวหรือว่าสายดินนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ย เป็นระบบหม้อแปลง switching เนาะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีไฟรั่วออกมาจืดๆอะที่ตัวเคสเนาะ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยให้เราเปลี่ยนสายตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วเราก็หาพวกสายคอมพิวเตอร์นะ ที่เป็นแบบสามขาเนี่ยมาเปลี่ยนแทนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไฟจะดูดนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นนะครับสายปากคีบเนาะ เป็นสายเป็นสายที่เราใช้งานหลักเนาะในการที่จะเสียบก็จะมีบวกลบนะครับ เป็นปากคีบนะครับ ที่เราจะได้มาอยู่แล้วเนาะปึ๊บ อ่า ทีนี้สำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับ ที่สามารถต่อ interface ไปที่คอมได้เนาะ เขาก็จะแถม USB มาให้นะครับ เป็นสาย USB แบบนี้เลยนะครับ ปลายข้างนี้ก็ต่อกับคอมเนาะ ปลายข้างนี้เนี่ยก็ต่อที่หลังเครื่องนะครับ อ่า แล้วอย่างต่อไปนะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็คือเป็นปากคีบแบบนี้เลย เอาไว้ใช้สำหรับต่อกับมัลติมิเตอร์เนาะ ที่เป็นแบบปลายแหลมนะครับ ทำให้เราอ่ะทำให้สายมัลติมิเตอร์ของเรานะครับ เป็นปากคีบนะครับ ปึ๊บอ่านะครับ เช่นผมจะใส่ลบเนาะเนี่ยข้างในก็เป็นรูแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาปลายแหลมของเราเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ พูดเป็นอย่างนี้เนาะผมก็เสียบเลยปึ๊บอ่านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม อ่านี่ผมก็ บีบได้เนาะอ่าเช่นผมคีบตัวนี้ ผมก็คีบไว้อันนึงก่อนเนาะ ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ วัดตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเนาะสมมติสมมตินะครับ มันก็จะสะดวกขึ้น ประมาณนี้เนาะทีนี้ก็มีนะครับใบรับประกันเนาะ ปึ๊บแล้วก็มีคู่มือนะครับอ่า user manual เนาะ ก็ ก็ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้โอเคครับ ก็ ที่ได้มาก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับอ่า นะครับ อันนี้ผมขอเก็บก่อนเนาะ โอเคครับ เราก็มาดูที่ตัว เครื่องกันเลยนะครับ ในส่วนของปุ่มทางหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่ม Memory นะครับ อยู่ สี่ ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือว่ามี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะครับ ที่จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะเมมค่าแรงดัน และก็ค่ากระแส ซี ซี เนี่ยที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับ ลงไปใน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาหมุนหาแรงดันมันบ่อยๆเนาะโอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับก็คือปุ่มล็อกนะครับ ปุ่มนี้เมื่อเรากดเป็นสีเขียวแล้วแบบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะกดปุ่มพวก เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ได้นะครับ แล้วหมุนเปลี่ยนแรงดันกระแสเนี่ยก็จะเปลี่ยนไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็คือเป็นการป้องกันเราเผลอไปโดนปุ่มหรือว่าไปหมุนปุ่มเนาะ มันก็จะทำให้แรงดันเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือล็อกได้นะ แต่ว่าปุ่มล็อกเนี่ยจะใช้ไม่ได้กับปุ่ม output นะ เพราะว่า output นี่คือเป็นการปล่อยไฟเนาะ เราก็กดได้นะครับ มันก็จะปล่อยไฟได้อย่างนี้เนาะ โอเค อันนี้ผมก็ยกเลิกก่อนนะ ต่อไปนะครับ ปุ่ม วี เอ นะครับ ก็เป็นปุ่มที่ใช้เลือกนะครับ ว่าจะเปลี่ยนค่ากระแสหรือว่าเปลี่ยนค่าแรงดันนะครับ ถ้ามันกระพริบที่ตัวแรงดันเนี่ย มันก็จะกระพริบหลักที่น้อยที่สุดก่อนนะครับแล้วกดปุ๊บ อ่า มันก็กระพริบที่แรงดันเนาะ ค่าต่ำสุดเนาะ กดอีกทีนึงมันก็จะมากระพริบที่กระแสนะครับ ในตัวเลขต่ำสุดเนาะ อ่า ทีนี้เราก็หมุนได้นะครับว่าเราจะให้ กระแสกี่แอมป์อย่างนี้เนาะ นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ปุ่ม volume ตัวนี้นะครับ ยังกดได้ด้วยนะครับอ่าถ้าผมกดหนึ่งครั้งมันก็จะกระพริบตรงนี้เนาะ กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการเลื่อนหลักนะครับ เช่นถ้าเราต้องการ ห้าจุดห้า โวลต์เนี่ย ผมก็เห็นว่ามันกระพริบที่ตรงหลักจุดทศนิยมตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็หมุนเลยปึ๊บอ่าเห็นไหมผมก็จะหมุนได้นะครับ เป็น ห้าจุดห้า อย่างนี้เนาะแล้ว อ่า เป็น ห้าจุดห้า โวลต์เนาะ แล้วผมปล่อยไปสักแป๊บนึงเนี่ย มันก็จะหยุดนะครับ ก็เป็น unsafe ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ แล้วถ้าผมต้องการเปลี่ยนกระแส ซี ซี เป็น สอง แอมป์เนาะ ผมก็กดปุ่ม วี เอ นะครับ ปึ๊บ แล้วผมก็กดอีกทีนึงนะครับ ให้มันเป็นกระแสนะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ แล้วผมก็กด ปุ่ม volume หนึ่งครั้งนะ ปึ๊บ อ่า อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันกระพริบที่หลักตรงนี้นะครับ ผมก็กด อ่า หมุนเลยนะครับ เป็นสองเนาะ แล้วผมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันหยุด กระพริบ ปึ๊บ อ่า นะครับ ก็เป็น สอง แอมป์นะครับ แบบนี้เนาะ ต่อไปนะครับ เป็นปุ่ม output นะครับ ก็ถ้าผมกด นะครับ จะเป็นสีเขียวนะ ไฟที่เราตั้งไว้เนี่ยจะออกมาที่บวกกับลบ นะครับ ตำแหน่งกระแสตรงนี้ สอง แอมป์นะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เพราะว่าจะเป็นการวัดกระแสโหลดจริงๆแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ ถ้าผมกดเนาะ ปึ๊บ อ่า นะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งกระแสนะครับ ขึ้นไป ศูนย์ ศูนย์ ถ้าผมต่อมอเตอร์หรือต่อหลอดไฟเนี่ย มันก็จะดึงกระแสปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นการวัดค่ากระแสนะครับ แล้วก็วัดค่าวัตต์ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ขากลางนี่ก็คือเป็นขากราวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มี พอร์ต ยู เอส บี ห้า โวลต์นะครับ สอง แอมป์เนาะ ให้เราสามารถนำไปต่อชาร์จโทรศัพท์ได้ หรือว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าเราที่มีขั้วเป็น ยู เอส บี เนี่ย ก็สามารถต่อออกไปเป็นแหล่งจ่ายไฟได้นะครับ อ่า ต่อไปในส่วนของด้านหลังนะครับ ปึ๊บ อ่า ข้างหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ อื้อหือ ก็ นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ อันนี้สายไฟเข้าสาย เอ ซี นะครับ จะเห็นว่าสวิตช์ปิดเปิดอยู่หลังเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่ต่อกราวที่ตัวเครื่องเนี่ย เราคลำมาเปิดเนี่ย ไฟดูดแน่นอนนะครับ มันจืดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ไว้ต่อกับคอมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ เป็นพอร์ตรุ่นเก่านะครับ ที่ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะต่อแค่พอร์ต ยู เอส บี แค่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยหมดแล้วนะครับเนี่ย ปึ๊บ อ่า โอ้ยนี่ผมยังไม่ได้แกะตัวนี้เลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เหมือนเดิมเนาะ มันเป็นอะไร เออ โอเคครับ เราก็มาลองใช้งานกันเลยนะครับ ผมก็เสียบสายเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ตัวนี้ยังไม่ได้ปล่อยไฟนะครับ ผมก็ ชืบเสียบเลย เอ็ม สอง ตรงนี้นะครับ ถ้าผมต้องการเปลี่ยนเป็น สิบสอง โวลต์เนาะ ผมก็กดปุ่ม วี เอ เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ผมก็จะเปลี่ยน ไปที่หลักตัวนี้เนาะ แล้วผมก็เปลี่ยนเป็น สิบสอง นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็รอแป๊บนึงเนาะ ให้มันหยุด จึ๊บ ต่อไปนะครับ ผมก็กด วี เอ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นกระแสเนาะ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็น หนึ่ง แอมป์นะครับ ผมก็ กด ผมก็กดนี้ไปทีหนึ่งเนาะ แล้วผมก็ปรับเป็นหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ถ้าผมกดเลยล่ะ ปึ๊บ อ๋อ โอเค ต้องรอให้มันดับก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ถึงจะ กดใหม่ แล้วผมก็ปรับหมุนทวนเข็มให้มันน้อยลงนะ ปึ๊บ ประมาณนี้เลย ผมก็รอให้มันหยุดกระพริบนะครับ ปึ๊บ อ่า แต่ตรงนี้จะยังไม่ถูกเซฟนะครับ ลงไปที่ เอ็ม สอง นะ เราต้องทำการกดปุ่ม เอ็ม สอง ค้างไว้นะครับ ประมาณ ห้า วินะ กดเลย นะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่มันก็ แต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงหรืออะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถทดลองได้โดยการ กดไปที่อื่นก่อนเนาะ ผมกดที่ เอ็ม หนึ่ง ก่อนนะ เป็น ห้า โวลต์นะครับ แล้วผมกลับมาที่ เอ็ม สอง นะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ จะเห็นว่ามันบันทึกแล้ว เพราะว่ามันเป็น สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ เหมือนที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย โอเค ตัวอย่างต่อไปนะครับ ผมจะมาลองเทียบกันว่า ตัวเลขแรงดันที่มันแสดงบนเครื่องเนี่ย มัน มันพอจะใกล้เคียงกับมิเตอร์ที่ผมใช้อยู่ประจำไหมนะครับ อ่า ผมก็ตั้งแรงดันเลยไปที่ปึ๊บโวลต์เนาะ ต่อบวกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สายลบนะครับ ผมก็คีบเลยไว้งี้เนาะ ทีนี้ผมจะปล่อยไฟแล้วนะครับ ปุ่ม output นะครับ ห้า โวลต์นะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ อันนี้ก็ของเขาเนี่ยฟ้องเป็น ห้า โวลต์เป๊ะเนาะ แต่ของผมเนี่ยก็ฟ้องว่าเป็น สี่จุดเก้าเจ็ด นะ อันนี้เนี่ย มันเจ็ดแล้วอะแปด เก้า สิบเนาะก็แสดงว่าผิดพลาดเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม เท่านั้นเองนะครับ ก็จะตรงกับของตัวเครื่องเนาะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่ถูกต้องเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ โอเค ตัวอย่างต่อไปนะครับ ผมจะมาทดลองต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เพื่อ interface กับคอมพิวเตอร์กันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วก็มาลองกันเลย ปึ๊บ นี่ผมเหยียบก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้เนาะ ฟืบผมก็เปิดเลย โอเค นะครับ ผมก็ต่อสาย ยู เอส บี มาแล้วนะครับ อ่า จากหลังเครื่องเนาะ ปึ๊บ เป็นสายอย่างนี้นะครับ ผมก็เสียบเข้าที่ตัวโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ปึ๊บ อาจจะมองไม่เห็นนะ โอเค ในเครื่องคอมตัวนี้นะครับ ผมติดตั้งโปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ปึ๊บ นะครับ แต่ว่าไฟล์ install ที่ติดตั้งที่ได้มาจากทางอีเมลที่ทางผู้ผลิตเขาส่งให้นะครับ จะเป็นไฟล์ zip แบบแบบนี้นะนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับปึ๊บ จริงๆตัวนี้เนี่ยโฟลเดอร์ชื่อนี้นะครับ จะเป็นภาษาจีนนะ ให้ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเหมือนมันจะ install เนี่ยไม่ได้นะ แล้วผมก็เข้าไปนะครับ มันก็จะมีสามโฟลเดอร์นะนะครับ เราก็จะต้องทำการติดตั้ง driver ก่อนนะครับ ก็คือว่าเป็น ยู เอส บี ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ driver ตัวนี้นะครับ ติดตั้งก่อนเลยนะครับ ก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตาม Windows ที่เราใช้นะครับ ผมเป็น Windows สิบ อย่างนี้เนาะ ผมก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ แล้วเราก็เลือกติดตั้งตัว หกสิบสี่ บิตนะครับ นี่ ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นแบบ หกสิบสี่ บิตเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปให้เสร็จนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ออกมาติดตั้งตัวโปรแกรมหลักนะครับ ก็คือเป็นตัวโฟลเดอร์ install software นะครับ ก็เข้ามานะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว setup ปุ๊บตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะติดตั้งไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ภาษาจีนเนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ มันจะติดตั้งแล้วมันแบบว่าเหมือนมันไม่ยอมให้ติดตั้งนะครับ อ่า แล้วก็ติดตั้งตัวนี้ปุ๊บ ก็จะทำให้เราได้ไอคอนตัวนี้นะครับ นี่ตัวเป็นลูกโลกสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะครับ เป็น ดี ซี Power Supply นะครับ ตัวนี้ โอเค ทีนี้เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วได้แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นไอคอนนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลย ปึ๊บขึ้นมาแล้วนะครับ ผมขยายนี้ เปิดประมาณนี้เนาะ เออพอดีของผมต้องอีกเอียงนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ เมื่อลงแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าทีนี้ต่อไปนะครับเราก็ต้องมานะครับตั้ง COM port นะครับ เรามาดูคอมพิวเตอร์ของแต่ละท่านนะครับว่า พอร์ต USB ที่เราต่อกับคอมพิวเตอร์เนี้ยอยู่ที่ COM port ตัวไหนนะครับอ่าตรงนี้นะเราต้องมาตั้งของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับวิธีการดูนะครับก็คือว่า ที่ขวาที่ My Computer นะครับเลือก Manage เลือก Manage นะครับบรรทัดที่สามเนาะกดเข้าไปนะครับนะครับก็ไปที่ Device Manager นะนี่ตรงนี้นะมองเห็นไหม เดี๋ยวผมต้องซูมเลย นะครับไปที่ Device Manager ตัวนี้นะปึ๊บ นะครับแล้วก็มองหานะครับมองหานี่นะครับพอร์ตนะครับนี่ตัวนี้นะครับคลิกลูกศรตรงนี้นะครับลงมานะครับเพื่อขยายนะทีนี้ก็หาคำว่า ซี พี สองหนึ่งศูนย์นะครับเราก็จะรู้เราก็จะรู้แล้วนะครับว่า เราเป็น COM port ห้านะครับโอเค เราก็ปิดเลยนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ว่า เป็น COM port ห้านะครับ ปึ๊บอ่า นะครับส่วน baud rate นะครับก็ เก้าพันหกร้อย เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับทีนี้เราก็กดปุ่มคลิกลิงก์เลยนะครับปึ๊บอ่า นะครับเมื่อเราคลิกลิงก์แล้วนะครับถ้าเกิดว่า ผมกดปุ่มนะครับตัว Memory ของตัวโปรแกรมบนคอมนะ จะเห็นว่าเขาตั้งไว้ว่า เอ็ม หนึ่ง เป็น สามจุดสาม นะครับผมลองกดไปแล้วเนี่ยมันก็เป็น สามจุดสาม นะ เห็นไหมครับถ้า เอ็ม สอง เป็น ห้า โวลต์เนาะ ปึ๊บอ่าจะเห็นว่าเป็น ห้า โวลต์เลยนะครับ สอง แอมป์เลยนะครับ ถ้าผม นะครับกดปุ่ม ปล่อยไฟนะ กดปึ๊บ อ่าเห็นไหม นะครับปุ่มกดปุ่มปล่อยไฟปุ๊บ ไฟเนี่ยก็ เอาพุททำงานเลยนะครับเนี่ย นะครับดูแรงดันนะครับขึ้นเลยนะครับแต่ว่ากระแสเนี่ยเราไม่ผมไม่ได้ต่อโหลดนะมันก็เลยกระแสเป็นศูนย์เนอะแต่ว่าแรงดันเนี่ยขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้เลย ผมพยายามจะปรับวอลลุ่มนะหรือว่าน่าน่าจะตั้งตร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 งนี้ก็ได้เช่นกันนะ ประมาณนี้เนาะแต่ผมก็อ่าลอง หมุนหมุนไปปุ๊บแต่ว่าก็จะหมุนยากนะ แล้วก็มีกราฟบอกเนาะก็คือกราฟเนี่ยก็คือในการต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับอาจจะเป็นบางท่านเท่านั้นเองนะครับที่จะต้องเอ่ออาจจะต้องใช้รูปไปทำรายงานหรือว่าทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเพื่อดูอะไรบางอย่างเนาะอันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ผมคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้ใน ในคอมพิวเตอร์หรอก ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็คือใช้ปรับหน้าเครื่องปกติก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนที่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ก็ไม่ต้องไปขอโปรแกรมก็ได้ หรือว่าขอเก็บไว้ก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้เลยอ้อแล้วในขณะที่เชื่อมต่อกับคอมนะ ผมไม่สามารถจะกดปุ่ม อะไรได้นะ เนี่ย ผมเอาพุทก็กดไม่กดไม่ได้นะครับ เหมือนว่าเมื่อเรากดปุ่มลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับ การควบคุมเครื่องนี้จะมาอยู่ที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้เลยนะเนี่ย ผมหมุนโวลต์ก็ไม่ก็ไม่เปลี่ยนนะ จะปิด output ก็ไม่ได้นะ เนี่ยนะครับเป็น เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่ไปนะ ถ้าผมกดมาที่ เอ็ม หนึ่ง ของอของคอมพิวเตอร์นะครับ กดปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ สามจุดสาม โวลต์เนี่ย มันไปนะ ถ้าผม นะครับ ปิด output นะ ปุ๊บ อ่า มันปิดนะ นะครับ แสดงว่าถ้าเรากดลิงก์แล้วนะครับ ทุกอย่างจะถูกการควบคุมเนี่ยจะย้ายมาที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับ โอ้โห ประมาณนี้เลย โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้างั้นเนี่ยผมก็ขอจบการรีวิวแกะกล่องนะครับ เป็น ดี ซี Power Supply นะครับ ของยี่ห้อ KUAIQU รุ่น SPPS สามศูนย์ห้า D ดี ขีดสองสามสอง นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ